เมื่อไรจะเปิดตัวเมียลาวไอ้แบงค์รู้นิดๆหน่อยๆก็เอาใหญ่เลยนะแบงค์เราอะ วี โฟร์ กับ H2 แลกขี่หรือแลกขาดครับ คำถามง่ายๆแล้วนะ ผมตกลงกับเขาไว้นะครับผมว่า
Cause a boy big grind, brand new chain, V V S these diamonds. Tats on my head, on my neck, on my hands. Hard to feel bad when you counting these. I'm doing damage, I do the most. I gotta stick through these, stay in my coat. I'm out with season, we hopped in the ghost. Ten different bitches, I'm out on the road. Put some respect on my name, cause a boy big grind, brand new chain, V V S these diamonds. Tats on my head, on my neck, on my hands. Hard to feel bad when you counting these. I'm doing damage, I do the most. I gotta stick through these, stay in my coat. I'm out with season, we hopped in the ghost. Ten different bitches, I'm out on the road.
โคตรจะแอคครับผม โอ้ fuck มาพูดถึงวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปที่เคยโพสต์ก่อนหน้านี้ไปประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับผมก็ลืมไปเลยโพสต์นี้ ก่อนหน้านี้ก็คือโพสต์ไว้ว่าเราจะมาทำ Q and A กับเจ้า H ทู คันนี้นะครับผม H ทู คันนี้ไม่มี R แต่แต่งให้เหมือน R เราจะเรียกว่า H ทู แต่ก็หลงเป็น H ทู อาร์ ตลอด เรียกอะไรก็เรียกไปเถอะครับผมเนาะเอาว่าเข้าใจกันมันคือ H ทู H ทู คันนี้ยังไม่มีชื่อเลยยังไม่มีชื่อไหนถูกใจเลยทุกคนบักนกกระจอกอเมริกาก็ไม่ใช่ <laughs> มันก็ดูแปลกๆหน่อยอ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาทำ Q and A เลยแล้วกันนะครับคือผมจะทำนานแล้วแต่ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงของฝนลงตลอดเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ไม่รู้ว่ามันจะลงตอนไหนเหมือนกันเราก็เลยรีบๆมาทำกันดีกว่าตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงสี่สิบแล้วนะครับก็ใกล้ค่ำแล้วนั่นเองอ่าคำถามแต่ละคำถามนี้ก็บอกเลยว่าได้เนื้อหาสาระแล้วก็แฝงความกวนตีนเยอะเลยนะครับผมก็จะเลือกอ่านคำถามไหนที่เป็นสาระแล้วก็ปนกับไร้สาระแล้วกันนะครับผมแต่ละคนคำถามคือไม่มีเกี่ยวกับ H ทู เท่าไหร่เลยเกี่ยวแต่ประเทศลาวครับว่าอ้ายไปฮอดประเทศลาวว่าอ้ายช่วงนั้นคือไปเที่ยวลาวซึ่งไม่ค่อยจะเกี่ยวกับ H ทู แต่ผมก็พยายามคัดมาแล้วคำถามแรกเลยที่ผมคัดมานะครับผมถามว่าไม่มีอะไรจะถามครับผม เอฟ ซี จากลาวติดตามมาตั้งแต่ แซด แปดร้อย จนถึงทุกวันนี้อ่านคอมเมนต์ผมด้วยเด้ออ่าอ่านให้แล้วครับไม่มีอะไรถามก็ไม่ต้องตอบผ่านไปคำถามที่สองณพลเขาถามว่าเปิดคันเร่งหนักๆหน้าลอยหรือฟรีทิ้งเยอะไหมครับเมื่อเทียบกับรถที่ไม่มี supercharge ตัว H ทู ตัวนี้พิเศษกว่ารถรุ่นอื่นก็คือเขาจะมี supercharge เขาจะทำงานคล้ายๆกับเทอร์โบเวลารอบที่มาสูงๆ turbocharge จะทำงานแล้วทำให้มัน แบบขี่มาก นี้เลยเหมือนเครื่องบินกำลังขึ้นมาแล้วก็ take off ขึ้นนะครับผมซึ่งตอนนี้บอสหมูผมโทรมาเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับบอสแป๊บนึงฮัลโหลสวัสดีครับบอส
เห็นกระเป๋าพี่ไหมอยู่นั่น
โอ้เห็นกันไหนหนอเห็นมีดอก
อยู่กับตัวนะมีไหม
มีเออ <laughs> อยู่บ้านเลย โอ้ไปตั้งไกลไปตั้งหลายชั่วโมงฉันว่าอยู่ว่าแกจิจิโทรมาจักนาทีจิโทรมาจะเอาไหมจะเอากระเป๋าไหมเอาซื้ออะไรมากินด่า โอเคครับอ่ะก็รถรุ่นนี้มันมี supercharge นั่นเองนะครับผมซึ่งมันทำเวลาทำความเร็วได้แตะเกือบ สี่ร้อย เลยถ้าเป็น H2R ที่เมืองนอกเขาทำเขาค่อนข้างโมไปเยอะนะครับเขาก็วิ่งถึงกัน สี่ร้อย เลยถามว่าเปิดคันเร่งหนักๆแล้วหน้าลอยไหมหรือว่าฟรีทิ้งไหมมันอยู่ในช่วงยางเกาะถนนลื่นไหมก็คือยางตัวนี้เปิดส่วนมากจะฟรีทิ้งเลยครับ เอาว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าเราเปิดถูกจังหวะแบบ ขึ้นปุ๊บมันก็จะ ขึ้นมาเลย แล้วก็แทบจะหงายเลยคือรอบที่ แปดพัน ส่วนมากเราจะยกล้อกันอยู่ที่ แปดพัน เวลามันลอยนะเราไม่ได้ตั้งใจหรอกขี่ไปเปิดขึ้นมันก็ลอยขึ้นเลยช่วงนั้นก็ประมาณสักรอบ แปดพัน ถึง เก้าพัน รอบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันที่มีหน้าลอยกับฟรีทิ้งต่อมาลักษณะท่าทางการนั่งเป็นยังไงบ้างครับเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ feeling คล้ายๆ แซด เอ็กซ์ สิบ แอบสูงกว่ามันยังไม่ใช่ super sport เท่าไหร่นะในความคิดผมมันอาจจะเป็นรถที่ยังไม่หมอบเยอะแต่ feeling การนั่งผมว่ามันยังไม่หมอบเท่ารุ่นอื่นที่ผมเคยขี่มาเนาะมาคำถามถัดไปเลยต่อมานะครับผมอยากเห็น top speed ครับเอาจริงผมยังไม่เคยขี่เกิน สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ เลยสำหรับคันนี้นะ ผมขี่นี่ก็คือแบบมันวิ่งขึ้นไปแตะหนึ่งร้อยแปดไวกว่าทุกรุ่น เกียร์สามนี่ก็วิ่งเข้าไปแตะหนึ่งร้อยแปดแล้ว top speed บอกเลยว่ายังไม่กล้าต่อมา Q and A พี่คิดยังไงกับนายกคนใหม่ขอตอบตรงนี้เลยว่า
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> เนี่ยแหละคำถามมันก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่เลจะขึ้นมากรุงเทพไหมครับอยากเห็นพี่เลไปถ่ายคู่กับพี่บอสเอาดิพิมพ์มาเลยไปหาพี่บอสถ้าผมได้อ่านคอมเมนต์นี้สักสิบห้าคอมเมนต์แล้วกันเอา H2 บุกกรุงเทพแน่นอนพี่เลจะเพิ่มของแต่งอะไรสำหรับ H2 ขอห้าจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่เรครับผมห้าจุดเหรออันที่จริงแล้วเขาแต่งมาค่อนข้างเต็ม แต่กว่าที่จะมาถึงผมมันก็โดนถอดไปบ้างโดนอถอดออกถอดเอาไปขายต่อปล่อยต่อถอดออกอะไรประมาณนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นผมยังไม่เคยเห็นคันนี้ที่ว่าแต่งเต็มๆตอนที่เป็นเจ้าของคันที่เขาแต่งเต็มนะถ้าใครมีรูปก็ส่งมาให้ผมหน่อยนะครับก็หลักๆเลยจานเบรกนี่หนึ่งจุดแล้วนะจานเบรกหนึ่งจุด สองก็เป็นปั๊มปั๊มเบรกสามก็จะเป็นปั๊มบนปั๊มบนน่าจะเปลี่ยนใหม่โลโก้แดงไม่ค่อยจะอยู่สามแล้วสี่ ยังเป็นสเตอร์โซ่เดิมอยู่นะครับโซ่สเตอร์ห้าเกียร์โยง โอเคนะ อ่าโอเคสำหรับคำถามนี้พี่จะต่อพ่วงไหมครับ แบบไหนแบบซาเล้งเหรอหาดิขึ้นรูปให้ดูดิ เออประมาณนี้มันจะได้เหรอไม่ต่อหรอกปะโท Q&A ระหว่าง วี โฟร์ และ H ทู เวลาขับคันไหนร้อนขามากกว่ากันไม่ต้องถามครับผม วี โฟร์ วี โฟร์ แค่คุณสตาร์ทก็ร้อนแล้วนะครับมันจะเป็นมันจะร้อนช่วง fairing fairing ที่เป็น วี โฟร์ อาร์ แถวๆเนี้ย มันจะวิ่งเข้ามาลงหาข้อขาตรงนี้เราเลยแล้วก็เวลาหนีบตรงนี้จะร้อนมาก ต่อมาคิดว่าจะเอาไปแข่งไหมครับท่านแข่งทางตรงเหรอไม่แน่ถ้าทางตรงแต่ผมเองก็ไม่ค่อยชอบทางตรงเท่าไหร่นะมันดูอันตรายแต่มันก็ไม่อันตรายไหม circuit มันก็หลายโค้งมันก็มีโอกาสล้มกว่าทางตรงไหมแต่ทางตรงมันก็อึดใจเดียวปื๊ดเดียวมันก็จะอันตรายช่วงออกตัวแต่อาจจะแข่งไหมอาจจะนะครับผมอาจจะความฝันสูงสุดของพี่เลคืออะไรณตอนนี้นะณตอนนี้ผมอยากได้เมียผมอยากมีเมียมากๆผมเหงานะทุกคน ผมไม่ได้ใช้งานมานานมากแล้วนะครับก็หำพูดตรงๆเลยเหงาความฝันตอนนี้คืออยากได้เมียดีๆเมียที่คอยมาอ่าเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหมา มากวาดบ้านมานอนข้างๆมาล้างถ้วยล้างจานล้างกาแฟ เฮ้ยทุกอย่างเอาว่าอยากได้เมียแล้วกันความฝันสูงสุดตอนนี้คืออยากได้เมียอยากได้คู่ครองเฮ้ยเสียงเหมือนดูกติอะครับน้องๆเออ เออ จะมาเสียงดังในเขตฉันไม่ได้นะนี่มันเขตพี่นะน้องเพื่อนกันพี่น้องกันว่างๆแวะมาเล่นด้วยกันด้วยนะพี่ต่อมาด้วยคำถามนี้เมื่อกี้สุดเนาะชอบชอบชอบพี่คิดว่าขับคันนี้แล้วพี่คิดจะบิดให้สุดไหมครับอารมณ์แบบแบบว่าแรงแค่ไหนกัน คือมันแรงมากผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะแรงอยู่ที่ประมาณสามร้อยสี่สิบเป็นอย่างต่ำเป็นอย่างต่ำนะครับเพราะว่าสองร้อยเก้าสิบก็ก็คือสองร้อยเก้าสิบเก้าแหละแต่มันไปได้อีกรุ่นนี้มันมีอกล่างหรือเปล่าครับก็อยากจะบอกเลยว่าอกล่างมีนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาอกล่างที่อยู่ในเว็บขึ้นให้ดูปั๊บก็เขาบอกว่าเจ้าของคันนี้เคยใส่แล้วด้วยความที่รถมันร้อนแรงมากครับผมมันก็ทำให้อกเปื่อยมันต้องหาอกที่เอ่อเข้ากับท่อใบใบนี้เลยต้องเป็นอกที่เหมาะกับท่อใบนี้หรือไม่ก็ห่าง ห่างจากท่อนี้แต่ผมว่าอารมณ์ไม่ใส่อกล่างก็หล่อเหมือนกันนะมันเป็นรถสปอร์ตโชว์คอท่อมากๆเลยปกติแล้วสไตล์ของ Naked เท่านั้นนะครับผมที่จะโชว์คอท่อแบบนี้เราจะเห็นใน Naked แต่รถสปอร์ตจะไม่ค่อยเห็นคำถามต่อมาถ้าออกทริปใกล้ๆหนึ่งร้อยห้าสิบสามารถไปด้วยได้ไหมครับไปได้ครับผมแต่ไม่มีใครไปด้วยส่วนมากก็ไม่มีใครไปด้วยเลยจริงๆนะก็มีไอ้รักนะที่ไปที่เคยไปด้วยเอาว่าถ้าอยากไปด้วยก็ไปได้ครับผมสุดท้ายก็ปลายทางอยู่แล้วนะครับขี่กันแค่ออกตัวไฟแดงเฉยๆนอกนั้นก็ขี่ช้าลงนะครับพี่เดย์คิดว่าจะแต่งอะไรยังไงต่อแล้วคิดจะทำลายสติกเกอร์ลาย ohfuck หรือลายอื่น H2 คันนี้ไหมครับมีแนวโน้มจะแต่งที่สุดในประเทศไทยไหมครับก็พอแล้วนะครับผมเรื่องการแต่งที่สุดในประเทศไทยนี้ต้องยกให้ R1M ของท่านคำลาแห่งเมืองชัยภูมินะครับผมซิกเดย์เคยอัดสุดปอกได้เท่าไหร่ครับยังไม่เคยสุดปอกนะครับผมก็เคยขี่เยอะสุดๆก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบ ยังไม่เคยแตะสองเก้าเก้าเลยในชีวิตผมร้อนไข่ไหมคันนี้ไม่ร้อนไข่ครับผมขี่ทั้งวันก็ไม่ร้อนไข่นะครับนะครับมันไม่ใช่ วี โฟร์ วี โฟร์ มันจะมาตรงนี้มันอยู่ระหว่างขาเรามันก็เลยร้อนมันอยู่ที่การวางเครื่องด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าลักษณะของลูกสูบเนาะเมื่อไรจะเปิดตัวเมียลาวไอ้แบงค์ B A N K วัก B A N K ก็ยังยัง ยังเอาไว้สักพักหนึ่งก่อนให้เปิดเนาะใจเย็นแหมอย่างนี้แหละรู้นิดๆหน่อยๆก็เอาใหญ่เลยนะแบงค์เราอะหรือแบงค์จะเอาด้วยแบงค์ไปด้วยไหมล่ะเดือนหน้าแล้วกันไปเมืองลาวนะแบงค์ไปด้วยกันนะรอบหน้าโอเคระหว่างซื้อสดกับซื้อผ่อนจะเอาเงินที่ไหนซื้อแล้วแต่ครับผม <laughs> แล้วแต่จะแล้วแต่สะดวกเนาะแล้วแต่สะดวกใช้ยางในไหมครับผมรุ่นนี้รุ่นนี้ไม่ใช้ยางในนะถ้าใช้ยางในเหรอยางในต้องเส้นก็เบอร์สองร้อยไงเนาะไม่มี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 ยางในถามกวนตีนนะไอเจษดานะตัวเองก็ขับห้าร้อยนะ ทุกวันนี้ยังขับอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เครื่องยนต์ วี โฟร์ กับ H2 แตกต่างกันยังไงครับผม Q&A H2 วี โฟร์ อาร์ วัน แตกต่างกันยังไงบ้างครับสองคำถามนี้เลยที่อยู่ใกล้กันนะครับผมก็เครื่องยนต์ วี โฟร์ ก็บอกอยู่แล้วว่ารถ วี โฟร์ เป็นเครื่องยนต์ วี โฟร์ มันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้อ่ามันก็จะมาแบบนี้ตึ้ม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 แบบนี้มันจะเป็น วี โฟร์ เป็นตัว V R1M ก็จะเป็นเครื่องสี่สูบเรียงแบบ Cross Plane Shaft ก็คือเป็นสี่สูบเรียงแบบนี้แต่การขึ้นจะไม่เหมือนกันต่อมาเป็น H2 H2 ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นสี่สูบเรียงเลยเหมือน แซด เอ็กซ์ สิบ แค่เพิ่ม turbocharge ไอ้ภูมิไปหาข้อมูลมา อันนี้เป็นคำถามที่ได้ความรู้มากๆเลยนะครับผมก็สามคันนี้คือเสน่ห์ของวางเครื่องของลูกสูบไม่เหมือนกันสามคันเนาะ H ทู วี โฟร์ และก็ อาร์ วัน มือสองหรือมือหนึ่งครับมือแปดครับมือแปดเห็นบ่นว่าเบรกไม่ค่อยอยู่ถ้าจะเปลี่ยนเบรกพี่เลจะเล่นตัวไหนผมเล่นผมเล่นจะจะเล่นเป็น จี พี โฟร์ อาร์ อาร์ หรือไม่ก็ จี พี โฟร์ เอ็ม เอส ที่เคยใส่อ่า วี โฟร์ มันก็จะตัวละประมาณ แปดเก้าหมื่น หรือแสนต้นๆนะครับก็ถือว่าเอาอยู่และก็ถ้าปั๊มบนเป็นลอสซี่ได้จะยิ่งดีพี่จะลงอะไรอะไรเพิ่มไหมครับถ้าพี่จบ H ทู แล้วพี่จะไปตัวไหนต่อไหมครับอนาคตยังไม่รู้เลยนะครับสำหรับทางเรียบมันอาจจะมีตัวใหม่เข้ามา อาร์ วัน ปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า หรือเปล่า หรือ แอล สิบสาม หรือ แอล สิบสี่ เหรออันนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดูว่าการตลาดของ Big Bike ข้างหน้าเขาจะเปิดตัวรุ่นอะไรออกมาก็จะพยายามเล่นไปเรื่อยๆถึงแม้มันจะขาดทุนก็ก็เล่นนะเนาะด้วยความที่เราเรารักเราก็อยากจะขยับไปเล่นไปเรื่อยๆจะได้รู้ feel อ่าแล้วก็จะได้ตอบน้องๆถูกว่าอืมรุ่นไหนมันเหมาะกับเรา และรุ่นไหน ขี่สนุกซื้อมาขายง่ายปล่อยง่ายหลายอย่าง service ไม่แพงก็มีมีส่วนนะในการเลือกขี่รถรุ่นไหนมีกิจกรรมเยอะมีพบปะน้องๆเยอะซื้อมาแล้วไม่เหงาอ่านี่ก็มีนะครับเราต้องคิดได้หลายอย่างนะครับว่าเราชอบแบบไหนก็คือรถที่ชอบก็คือรถที่ใช่แหละไม่จำเป็นจะต้องไปฟังข้างบ้านหรือว่าเพื่อนอยู่ว่าเฮ้ยมึงต้องตัวนี้เว้ยเราชอบตัวไหน เอาตัวนั้นแหละสุดท้ายก็ได้ไปด้วยกันในบรรดาตัวพันซีซีพี่เลชอบคันไหนมากที่สุดและสนุกที่สุดครับมันตอบไม่ได้อะมันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคันแต่ละรุ่นของมัน นะครับผมอย่าง วี โฟร์ มันก็มีความเป็นคลัตช์แห้งอะจิ๊กลิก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 แคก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 บุบบุบปรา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 เท่รถยุโรปหาดูในท้องถนนยากเช่นเดียวกับ H ทู ส่วน H ทู ก็มีความสนุกตอนที่ supercharge ทำงานแล้วก็ช่วงที่เราผ่อนมันจะได้ยินเสียง supercharge ฟิว เออประมาณนี้ก็สนุก อาร์ วัน เสียงมันเล้าใจมันเหมือน feeling ที่เราอยู่ในสนามอยู่ตลอดเวลาเลยยิ่งใส่ท่อ aero ใส่ท่อที่ลั่นๆนี้ผ่อนทีนึงมันตดปุ้งปังปุ้งปังหรือว่าเปิดโอ้ มันเหมือนเราอยู่ในสนามแข่งยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งแต่ละคันมันก็มี feeling ที่มีเสน่ห์ของมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกชอบเสน่ห์แบบไหนสุดท้ายถ้าให้เลือกที่สุด สุดท้ายถ้าให้เลือกที่สุด
สุดท้ายให้เลือกที่สุด
ผมก็เลือก อาร์ วัน แหละครับผมถึงแม้จะไม่มีงานแต่ผมก็เลือก อาร์ วัน อะไรหาง่ายกิจกรรมเยอะไม่ทิ้งลูกค้า คือไม่ทิ้งลูกค้านี่แหละเหตุผลที่ที่ชอบมากๆเลยต่อมาแลกจริงหรือทำคอนเทนต์ครับคิดว่าแลกจริงหรือทำคอนเทนต์ครับผมขอถามคืนคิดว่ายังไงคิดว่ายังไงเออคิดว่ายังไงคิดว่าคุ้มค่ากับราคาค่าตัวไหมครับ ถ้ามือสองผมว่ามันคุ้มแน่นอนครับเราไม่ต้องไปเสียเดิมๆล้านห้า นะครับผมตัวพันท่านสุดแล้วล่ะ อยากเห็นท่านขับพวกไทอัมจะพอมีโอกาสไหมครับไทอัมเหรอ อารมณ์ผมมันมันยังไม่ถึงตรงนั้นแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าตลาดของไทอัมทำรถสปอร์ตขึ้นมาสวยเตะตาเตะใจหรือว่าการตลาดที่ทำมาดีก็ไม่แน่นะครับท่านเคยเอาไปจอดหน้าเพกาซัสไหมครับอืมเคยไปติดไฟแดงเคยไปติดไฟแดง <laughs> ไม่เคยไปจอดเมื่อไหร่จะบินมาหาน้องกทมอ่ะอันนี้ H2 เหมือนกันนะครับผมอ่าเมื่อไหร่ดีล่ะเฮ้ยบอสเอ้ยบอสบอสเอ้ยเมื่อไหร่ดีเนาะเดี๋ยวต้องให้บอสจัดเด็กถ้าบอสจัดตัวท็อปให้จะไปขี่ H2 ไปจัดเด็กงี้เนาะคนน่าจะดูเยอะล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเนี่ยบอสชวนเนี่ยบอสเม้นอย่างเงี้ยพี่คิดเลยนะเนี่ยบอสว่างตอนไหนเคลียร์เมียให้ได้ก่อนเถอะเห็นถ่ายคลิปออกไปแป๊บเดียวเมียโทรตามกลับบ้านอย่างไวโอ้พวกกลัวเมียโอ้ยบอสเอ้ยต่อมา อาร์ วัน H2 วี โฟร์ รุ่นไหนเบาะนั่งสูงรุ่นไหนแฮนด์หมอบกว่าครับนี่โอเคเลย R1M นั่งดีกระชับดีรู้สึกหนีบเข่าได้ดีเข้าโค้งได้ดี วี โฟร์ หมอบเหมือนกันรู้สึกตูดจะโด่งขึ้นมานิดนึงส่วนเรื่องหมอบหนีบถัง ไม่สู้ อาร์ วัน นะครับมันจะรู้สึกแบบเบาๆวิววิวเวงเวงหน่อย มันเบามากเวลาเข้าโค้งอ่า วี โฟร์ ผมไม่มั่นใจเหมือน อาร์ วัน อาจจะเป็นเพราะสูบเรียงกับสูบอ่า วี โฟร์ มันก็เลยได้ feeling ในการเข้าโค้งแตกต่างกันส่วนรถไหนที่เบาะสูงสุดผมว่าน่าจะเป็น H2 ตัวนี้แล้วก็หมอบก็ไม่มากขับไม่ไม่เหนื่อยไม่เมื่อย เอาว่าสักสองร้อยโลสบายๆเลยถ้าจะเป็นขับเหนื่อยสุดก็จะเป็น วี โฟร์ เรียงลำดับหมอบมาไม่หมอบแล้วกันหมอบมากก็จะเป็น วี โฟร์ แล้วก็จะเป็น อาร์ วัน แล้วก็จะเป็น H2 ประมาณนี้ แต่ถ้าขี่ไกลผมขอเลือก H2 แล้วกันเพราะมันฟิวไปไวมากอย่างสมมุติว่าผมไปขี่กับออกทริปกับ อาร์ วัน กับ เอส พัน อะไรพวกเนี้ยเหมือนผมขี่ตัว หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีอะไรเงี้ย แล้วพวกเขาขี่ตัวพันเงี้ยเออมันจะแบบรู้สึกว่าไปเร็วกว่าอันนี้คือความความคิดผมนะคือแบบเฮ้ยมึงไปดิเดี๋ยวกูตามแป๊บเดียว change เกียร์ทีนึงไปแป๊บเดียวทันเขาอะไรประมาณนี้มันก็เลยดูว่าเฮ้ยแม่งสนุกว่ะนะครับผมซึ่งตอนนี้ค่ำแล้วไม่ต้องใส่แว่นแล้วนะครับสาวลาวสวยไหมนี่ไนท์ไนท์ ไนท์ไนท์จอห์นวิกสาวลาวสวยไหมสวยมากเลยที่พี่ไปเจอในผับอ่าคลับดีพัทนะไนท์นะไนท์ต้องไปว่ะ เออถ้าไนท์ไปนี่อู้อย่างมันเลยแหละไนท์ทางของไนท์เลยเออคิดดูไอเดียหมดเงินเป็นแสนน่ะเออ
แสนกีบหรือแสนบาทครับ
แสนบาทเลยมันบอกให้พี่ปิดเมียไม่เฉยบอกพี่ บอกเมียผมว่าหมดพันสองพันนะที่ใดหมดเป็นแสนน่ะ เดียพันแก้วอ่ะอย่าไปบอกอย่าไปบอกกินนะ <laughs> อยากเห็นพี่แต่ตัวกากๆน่าจะแต่งมั้งแต่งตัวกากๆแล้วขับ H2 ไปขอ IG สาว วี เอส ด้วยนะแต่งตัวหล่อๆขับเว็บไปขอ IG เฮ้ยขอ IG เหรอผมไม่ค่อยชอบเล่น IG เท่าไหร่แต่ก็เล่นผมจะหน้าด้านขนาดนั้นไหมวะมันก็ต้องมีกล้องตามไปอะเนาะเป็นไปได้ยากนะ จะกล้าทำไหมล่ะอ่าจะพาสาวซ้อน H2 ไหมครับเดี๋ยวผมต้องขอถามก่อนแล้วกันนะครับว่าอ่าเจ้าของเขาคันเก่ามันมีเบาะเหลือไหมอ่าเบาะที่จะนั่งมันนั่งยังไงน่าจะถอดตัวนี้หรือเปล่าเพราะชุดนี้เป็นชุดคาร์บอนมาแล้ว คำถามสุดท้ายและท้ายสุด วี โฟร์ กับ H2 แลกขี่หรือแลกขาดครับ คำถามง่ายๆแล้วนะ ผมตกลงกับเขาไว้นะครับผมว่าผมแลกเลยนะครับผมแต่เขาจะแลกหรือเปล่าไปถามเขาแต่เราแลกเลย คือเรื่องของเรื่องคือ ผมก็หลงรักมันเหมือนกัน <laughs> H2 นะหลงรักมันเลย ก็แลกขาดเลยครับผมแลกขาดเลย ไม่คิดอะไรมากครับผม ถ้าเขาคงไม่ขายหรอกเพราะว่าเฮียลาเขาไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ไหนแล้วเขาไม่ไม่ขายแน่นอนนะครับ วันไหนที่อยากได้คืนก็ไปเอากับเขาคืน ผมว่าจะอย่างนั้นนะ แต่เราอะแลกกันแล้วนั่นแหละ โอเค ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับผมค่ำจืดจัดมานัดจัดจูดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ Q&A ทุกคนที่สอบถามเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นคำถามไหนที่ไม่ได้อ่านก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแต่คำถามที่กวนตีนอ่ะ <laughs> ผมก็เลยขอผ่านนะครับ ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้น่าดูอยู่ตลอดทำคลิปแนวเดิมๆมาให้ทุกคนได้ดูเนาะก็จะมี H2 เยอะขึ้น อย่าเพิ่งเบื่อ H2 นะ ตอนแรกเราบอกทำไมพี่ไม่ซื้อ H2 พอเอามาแล้วก็แบบนี้เด้ พี่คิดถึง วี โฟร์ อีกจะพูดยังไงดีอ่ะบังเข้าหน้าเลยนะ ถ้าถ้าพูดแบบนี้นะ เออ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับมื้อนี้ก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยก็กินข้าวให้แซ่บไปนัวสำนี้ล่ะว่าแล้วก็ไป
Fuck on my team, I'm going crazy. Shawty, she fucking with me on the I get a pack and I flip it, I throw it like I know the stuff for these bitches, they calling me baby. Yeah, don't call me baby. Me and broken going way too fast. I been surfing on the wave, might crash.